เอาไปนะ อ่ะ
นัด
วันนี้ได้เวลาแล้วฮะที่จะต้องเดินทางไปญี่ปุ่นความรู้สึกของเราวันนี้เป็นไงบ้าง
ครับอย่างแรกผมก็รู้สึกตื่นเต้นครับตื่นเต้นแล้วก็เราค่อนข้าง ไปพร้อมกับ ไปรอความหนาวเย็นครับไปทดสอบความหนาวเย็นเพราะว่าวันนี้เราเตรียมชุดเรากันหนาวไปเยอะมากๆครับ
ครับผมก็จริงผมตื่นเต้นมากๆเพราะว่าเป็นญี่ปุ่นครั้งแรกของผมแล้วก็เป็นประเทศที่อยากไปมากๆครับผมก็แพ็คกระเป๋าเตรียมแบบเตรียมชุดไปเยอะมากๆครับสองกระเป๋าใหญ่ก็พร้อมลุยญี่ปุ่นแล้วครับผม
ใช่ครับผมก็ตื่นเต้นมากๆเหมือนกันครับเพราะว่าครั้งนี้เป็นแบบครั้งแรกเลยด้วยครับผมที่แบบจะได้แบบไปจัด fan meeting ที่ญี่ปุ่นครับแล้วก็เหมือนได้ไปโอซาก้าครั้งแรกด้วยครับก็แบบอยากไปมากๆอยากไปเจอผู้คนที่นู่นแล้วครับ
ครับผมก็ครั้งนี้เราไปนะเราก็จะไปทั้งโอซาก้าแล้วก็โตเกียวนะครับก็มีไปทั้งโชว์ทั้งสองเมืองเลยนะครับก็พวกเราก็ตื่นเต้นมากที่เราจะได้ไป
อืม
fan meet ครั้งแรกที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับผมก็ตื่นเต้นแล้วก็เตรียมพร้อมกันมากนะครับผมแล้วก็จะไปเจอกับเพื่อนๆที่นู่นด้วยก็รู้สึกว่าคิดถึงเพื่อนๆแล้วครับแล้วก็ตื่นเต้นมากเลยครับ
ใช่ครับ
บรรยากาศวันนี้ที่สนามบินแฟนคลับเรามาส่งเราเยอะมากความรู้สึกเราเป็นไงบ้างอ่ะ
ใช่ ใช่ครับก็ตั้งแต่เรามาถึงนะครับผมก็พอเรารู้ว่าเราสามารถมีแฟนคลับมาส่งเราไปที่ญี่ปุ่นได้นะครับมาให้กำลังใจพวกเราก่อนไปอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าดีใจนะครับผมแล้วก็รู้สึกว่าเราได้กำลังใจก่อนที่จะบินในครั้งสุดท้ายก็รู้สึกขอบคุณมากๆนะครับผมที่
ครับ ใช่ครับ
คอย support กันอยู่ตลอดเลยครับ
เราเตรียมอะไรไปบ้างที่จะไปเจอแฟนๆที่นู่น
อ
อ๋อที่จะไปเจอแฟนๆที่นู่นใช่ไหมครับเตรียมความสุขครับ
ืม เยี่ยม
เตรียมอะไรไปไหมครับ
แล้วก็เตรียมความน่ารักไว้ด้วยครับผม
ครับ
ผมก็ต้องเตรียมความหล่อครับผม
เออ
ว้า
อ่า
เตรียมโชว์ไปให้ทุกคนดูที่นู่นครับ
ครับ
ใช่ครับผม
โชว์มันจะเหมือนกับมีเข้าไปสองเมืองอย่างโอซาก้าด้วยแล้วก็อีกที
โตเกียวด้วย
ครับผม
อืม
อาจจะคล้ายๆกันครับ <laughs> แต่ว่ามันจะมีอะไรเพิ่มเติมพิเศษตรงไหนบ้างเรายังบอกไม่ได้นะครับผมใช่ใช่แต่ว่าเราได้ซ้อมกันและเราได้เตรียมตัวกันไปบ้างแล้วครับผมก่อนไป
อืม ได้ครับก็รับรองว่ามีโชว์พิเศษสำหรับแฟนๆญี่ปุ่นโดยเฉพาะเลยด้วยครับ
ใช่ครับ
ก็รอติดตามกันได้เลยครับ
เอาความเป็นไทยไปโชว์ด้วยไหมฮะ
ใช่ครับ
เอาความเป็นไทยไปโชว์ด้วยไหมฮะ
เอาความเป็นไทยไปโชว์ด้วยก็มีความเป็นไทยด้วยครับในเรื่องของภาษาไทยหรือว่าเพลงที่เราจะนำไปแสดงก็มีเพลงที่เป็นเพลงไทยด้วยครับผม
ใช่ครับ
โดนสะกิดแล้วอ่ะกลัว spoil อ่ะเออ
อ่าใช่ครับใช่ครับ
อุ้ย โดนจิ้มแล้ว
<laughs>
ครั้งนี้ก็คือ
ครับ
ครับ
แบบว่ามันสเกลใหญ่มากเป็นแบบ fan meet ต่างประเทศที่สเกลใหญ่มากเราเป็นยังไงบ้างคะความรู้สึกที่แบบ
ใช่ครับ
อืม
อย่างเงี้ย
เหมือนกับว่าตอนแรกประเทศเขายังไม่ได้เปิดนะครับเพราะสถานการณ์โลกต่างนะฮะก็ ทำให้ครั้งนี้ก็เหมือนกับว่าเราเก็บความคิดถึงเก็บความแบบตื่นเต้น
อืม
เพื่อที่ได้เราไปเจอกับครั้งนี้ก็เลยเป็นสเกลที่ใหญ่มากขึ้นนะครับ ก็ตื่นเต้นมากขึ้นแหละ แต่ว่าเราก็ได้มีประสบการณ์จากที่เราไปประเทศเกาหลีกันแล้ว
อืมครับ
ต่างๆนะครับ แล้วก็ทำให้รู้สึกว่า เราแค่ทำของเราให้ดีที่สุดเหมือนที่เราซ้อมกันไว้ แล้วก็ส่งคอยส่งแบบส่งความสุขส่ง energy บวกให้ทุกคนนะครับ ก็ถือว่าโอเคประสบความสำเร็จแล้วครับ
เรามีได้แบบว่าถามกับ ซีนุนิวไหมเขาไปก่อนใช่ป่ะว่าที่นู่นเป็นยังไงอากาศหรืออะไรยัง้ไงบ้างไหม
ฮะ โอ ส่งรูปอัปเดตกันเรื่อยๆเลยนะครับ
อืม
ส่งรูปมาต้องเรียกว่าส่งมาขิงดีกว่าเพราะว่าล่าสุดนี้เขาได้ไปดูคอนเสิร์ตแบล็คพิงค์กัน
อ๋อ โอ้โห ใช่
อ่า
โอ้
ครับแล้วคือ
ก็
โหอิจฉามาก
แบบอยู่ใกล้มากๆโอ้โห
ใช่
สุด
ใช่ครับ แล้วก็ส่งรูปกันมาอวด แล้วก็เข้าไปดูในโซเชียลมีเดียก็แบบก็มีคอมเมนต์แซวกันตลอดนะครับผมก็นี่เราก็กำลังจะไปเจอพวกเขาแล้วก็ตื่น
อืม
ต้องถามว่าครั้งเนี้ยไปอ่ะซีเขาแบบว่าเป็นคอนเซ็ปต์ถ่ายภาพหลุด
เต้นมาก อ่า
ของนุนิวแล้วเราสองคู่ยังไงบ้างเอ่ยเตรียม
ใช่ใช่ใช่
เรา
แผนยังไง
อืม
สำหรับผมนะคอนเซปต์กินอย่างเดียวครับ <laughs> นี่ผมเตรียมแบบเตรียมออกกำลังกายเพื่อไปกินแบบญี่ปุ่น
น่ากิน
ของผมเนี่ยตอน
แล้ว
อืม
นี้อยู่ไทยแต่ผมลดน้ำหนักไว้รอเลยแล้วเดี๋ยวไปเพิ่มที่ญี่ปุ่นอีกทีหนึ่ง
แสดงว่าเป้าหมายเดียวกันสองคน
กินครับ
อ่าใช่หลายๆคนอาจจะเห็นผมผอมแต่ผมเตรียมแบบ
ใช่
พื้นที่แบบให้อาหารญี่ปุ่นแล้วครับผม
เตรียมเพิ่มน้ำหนัก
ใช่ครับ
ใช่
แล้วอย่างคู่นี้ล่ะคะ
ได้ครับ
จากประสบการณ์ที่เคยไปมาแล้วบอกเลยว่าอาหารที่ประเทศญี่ปุ่นคือที่ที่สุดอร่อยที่สุดเลยฮะแล้วก็ของพวกเรานะครับคู่พวกเราก็
อ่า ครับ
เป็นธีมอะไรดีรอบนี้
อ่า ของผมหมอก็คือผมได้ยินแบบชื่อเสียงเรียงนามมานานแล้วครับผมของประเทศญี่ปุ่นเกี่ยวกับแบบว่าเครื่องนอนของเขาเนี่ยว่าแบบในเรื่องของความสบายครับแล้วก็เป้าหมายของเราก็คือ
อ่า
นอนแน่เลย
ไปนอนหมอนที่สบายที่สุดในญี่ปุ่นครับผม
อ๋อโอเคครับถ้างั้น
เปลี่ยน <laughs> เปลี่ยนบรรยากาศในการเคงๆนะครับผม
ครับผมถ้างั้นผมก็จะเป็นภาพหลุดของโดนัทหลับครับอ่ารอเลย
อืม อุ้ย โอ้โห
โอ้โห
นะรอแล้วนะ
ได้
ร้านหลับ
ครับ
ถ่ายมา
ก็ยังเห็นทุกที่
เออแต่ถ่ายมาถ่ายกลับนะครับ
ทริปนี้จะไปทั้งหมดกี่วันอ่ะ
10 วันครับ
ประมาณ10 วันครับ
10 วันประมาณ 10 วันครับ
10 วันแบ่งเป็นกันคืนละ5 วันหรือยังไงอ่ะ
อ๋อ
เออไม่
เราไปถึงเราจะไปพักผ่อนกันก่อนครับแล้วก็พอไปเจอเพื่อนๆแล้วก็จะไปเที่ยวเมืองโอซาก้าก่อนครับแล้วเราก็ถึงจะเป็นวันโชว์ครับผมจะได้พักผ่อนให้เต็มที่เนอะแล้วก็ได้ไปเที่ยวชมเมืองด้วยครับแล้วพอเราโชว์เสร็จแล้วก็จะย้ายไปที่โตเกียวครับ
อ่าฮะ วันโชว์เราเตรียมตัวยังไงเหมือนเขาบอกว่าแฟนคลับญี่ปุ่นจะไม่เหมือนแฟนคลับที่อื่นเขาจะอยู่นิ่งๆเงียบๆเขาจะไม่ค่อยคิดคลาสมากอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อ่า
อ๋อไม่เป็นไรฮะพวกเราจะกรีดกรารให้เองครับ
อ่าใช่ครับ
อย่างสองคนเนี้ย
ครับ
แม็กกับนัทเนอะไปญี่ปุ่นกันมาแบบหลายรอบแล้วแต่อันนั้นก็คือครั้งแรกใช่ไหม
ครับ
อืม
ของยิมอะเคยไปหนึ่งครั้งครับครั้งนี้เป็นครั้งที่สอง
แต่ของผมเป็นครั้งแรกเลยครับที่ญี่ปุ่นก็ตื่นเต้นมากๆ
ครั้งแรกเลย อ๋อ
มีแบบว่าอยากไปที่ไหนเป็นพิเศษไหมคะทั้งโอซาก้าแล้วก็โตเกียวที่ตั้งใจ
อ๋อตอนนี้ที่เที่ยวผมยังไม่ได้คิดตอนนี้คิดแต่เรื่องของกินครับผมในหัวนี่
นี่คือเรื่องกิน
จริงจังมาก
คือมี
เออ
เนื้อมีโอ้โหหลายอย่างมากเลย
อืม
อ่าโอเคโอเค
ปลาส้มปลาส้มแซลมอน
ครับ
แซลมอน
ที่ทุ่มเทออกกำลังกายทั้งหมดก็เพื่อสิ่งนี้
อืม
สิ่งนี้เลยครับผมก็
ผมเนี่ย
แฟนๆก็ไม่ต้องห่วงว่าจะผอมไปนะครับ เดี๋ยวกลับมาอาจจะอ้วนขึ้นก็ได้ครับผม
อืม
แต่ผมเตรียมรองเท้าวิ่งไปด้วยแล้วครับเผื่อกินเยอะเกินไปได้ไปออกกำลังกายครับ
อ่า
อันนี้เตรียมจริงนะนี่เตรียมจริง
อ่ะเดี๋ยวจะรอดูนะ
แต่ว่ากินเยอะๆ
ผมเตรียมจริงๆนะเนี่ย
เราคงเตรียมตัว
วิ่งระวังจุกนะครับ
ผมวิ่งวิ่ง
วิ่งตอนเช้าใช่ไหม
วิ่งหลังกิน
อ่า
ใช่
วิ่งหลังกินจุก <laughs>
ใช่ ครับ
เตรียมเงินไปช็อปด้วยหรือเปล่า
เยอะมากไม่เยอะสิ
อ๋อ
เอาแล้ว
เออเพราะ
วันนี้
เท่าที่มี 10%ครับ
เออ แล้ว plan ใคร
10%
plan ว่าไงจะไปซื้ออะไรบ้างที่นู่นจะไปช็อปอะไรกันบ้าง
แล้วแต่โอกาสที่เจอฮะที่แบบสมมุติเราเจอของที่แบบโอ้มันหายากมากๆแล้วแบบเราเจอสิ่งที่เราถูกใจมากๆเราก็เลยจะแบบก็ต้องยอมซื้อฮะใช่
ถูกใจใช่ไหม
แล้วของเธียเตอร์ล่ะคะ
ผมอ๋อของผมก็
เตรียมจะไปช็อปอะไร
จริงๆผมก็เหมือนกันครับผมก็จริงๆผมก็ไม่ได้คิดก่อนว่าจะช็อปอะไรแต่เพียงแค่ว่าเราไปเห็นเราชอบเราก็ซื้อเลยครับผม
มีแนะนำน้องไหมคะว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะต้องไปที่นี่ด้วยนะเดี๋ยวจะพาไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าแนะนำว่า เผื่อพื้นที่ในกระเป๋าเยอะนะครับ <laughs> เพราะว่าที่นู่นมีอะไรหลากหลายให้เรารู้สึกว่าเออมันเป็นอะไรที่เราคาดไม่ถึงนะครับเป็นแบบเหมือนของน่ารักน่ารักที่ญี่ปุ่นอะเยอะมากๆเลยแล้วก็ของฝากนี่ของผมนี่ยังไม่ทันได้ไปเลยนะฮะ แม็กขนมด้วยนะนี่เขาขนมที่ญี่ปุ่นนะอร่อยครับใช่ใช่
แสดงว่าเตรียมกระเป๋าไว้เผื่อ
ใช่ครับนี่เอามาสองใบเลยครั้งแรกครับที่เอาสองใบไป
กลับมาแน่นอน
เราได้เช็คกับทีมผู้จัดที่นู่นบ้างไหมฮะว่าทาง
<laughs> ครับ
ทีมงานเตรียมที่เตรียมงานเป็นยังไงบ้างบรรยากาศของแฟนคลับที่มาเตรียมรอเจอพวกเราอะไรเงี้ย
อ๋อ ที่แฟนๆที่นู่นนะครับก็มีเตรียมเหมือนโปรเจกต์ให้พวกเราต้อนรับพวกเราไปถึงนะครับผมก็ต้องไปดูอะฮะแล้วเราเหมือนเรารู้แค่ว่ามีพวก LED พวกเนี้ยนะครับเป็นโปรเจกต์
อ๋อมีเตรียมโปรเจกต์แฟนๆเตรียมโปรเจกต์
ต่อรอต้อนรับพวกเราไว้อะไรเงี้ยครับ
เขาแย่งตบตีชิงซื้อบัตรกันไหมฮะ
ต้องใช่นะน่าใช่นะครับเพราะว่าเราไม่
<laughs> มัน
เออ
น่าเห็น
บัตรจะหมดแล้วใช่ไหม
อืม
เพราะอะไรนะครับ
บัตรขายเกลี้ยงเลยใช่ไหม
โอ้ยพวกเราไปทั้งทีทั้งหมดสิครับ
เออ
นี่ ถ้าไม่หมดเราจะอ้อนเลยครับผมทุกคนนะฮะมาดูโชว์พวกเราด้วยนะครับผม
เออ
อาริกาโตโกไซมัส
ไหนไหนละ
<laughs> ขอบคุณล่วงหน้าเลยครับ
ไหนไหนเปิดแล้วแม็กเปิดแล้วเอาที่เหลือขอสักคนละหนึ่งประโยคซิภาษาญี่ปุ่นหน่อยซิเออ
ครับ
คมบังว่า
อ้าว
สวัสดีตอนเย็นครับ
สวัสดีตอนเย็นครับ
ขโมยแล้ว
แบบนะ
คาวาอี้
<laughs>
คาวาอ
อ่
ี
ทำแล้วบ้างนะ
า
อ่ะมาเดี๋ยวช่วยขีด
เดี๋ยวช่วยมา
ลิชัยลาอิราชัยมาเซ
อย่ายินดีต้อนรับอินเตอร์ชันเมเส
ราชาบาเซ
อ่า นี่ครับเป็นผู้ประสบการณ์ไปบ่อยครับคำพวกนี้เราจะแน่นครับ
เดี๋ยวกลับมาเรากลับมาฮะน่าจะได้หลายหลายภาษาเอ้ยหลายคำมากๆครับ
<laughs> ครับ
โดยเฉพาะทำแบบว่าในร้านอาหารใช่ป่ะ
อ๋อแน่นอนอยู่แล้วครับเพราะสิ่งที่ไหนที่เราไปบ่อยๆเราก็จะได้คำศัพท์จากที่นั่นมา
เมนู
อืม
โออิชิ
อ่า
เตรียมเลยครับ
เรียบร้อยแล้ว
ไป
ครับ
10 วันถือว่านานเหมือนกันเนาะ
ครับ ใช่ครับ
แล้วแฟนๆที่นี่ยังไงดีคะเนี่ย
ถ้าจะฝากบอกแฟนๆทุกคนนะครับว่าทุกคนบอกว่าคิดถึงพวกเราพวกเราไปนานใช่ไหมครับจะบอกว่าเราคิดถึงทุกคนมากกว่านะครับ
ใช่ครับผมคิดถึง
ใช่ครับ
นี่
แน่ๆครับไม่เจอกัน10 วัน
กลัวทุกคนลืมพวกเรามากๆ
ใช่
อย่าลืม
เลย
อย่าเพิ่งลืมกันนะครับ
นะครับ
ใช่เดี๋ยวเราจะรีบกลับมานะครับ
ครับ
ได้ครับ
จะเอาอะไรมาฝากเขาบ้างที่จะกลับมาเนี่ย
เดี๋ยวอยู่ที่นู่นก็จะมีฝากบ่อยๆครับเราก็จะอัปเดตให้ทุกคนเห็นทุกๆวันในทุกๆวันว่าเราไปทำอะไรบ้างเราลุคแต่ละวันของเราเป็นไงหรือว่าเราไปกินพากันที่ไหนบ้างไปเที่ยวที่ไหนบ้างเราก็จะอัปเดตให้ทุกคนหายคิดถึงกันครับ
อ่า เออ อ่า
ครับผมรอบนี้ไม่เหมือนเดิมแน่นอนเพราะว่ารอบนี้ทุกคนเตรียมอุปกรณ์ การบันทึกเทป
อ่า
ไปครบทุกคนครับ
แล้วจะมีไลฟ์ไหมคะจะมีใครไลฟ์จะมีใครแบบว่าไลฟ์อะไรไหมคะ
<laughs> อะไรนะครับ อ่าอาจจะวันไหนเรารวมตัวกัน อ่าไม่มี plan ไปไหนอาจจะไลฟ์คุยกับแฟนๆให้หายคิดถึงนะครับผม
ติดตามได้ทางไหนก่อนดีกว่า
อะไรนะครับ
ติดตามได้ทางไหน
อ๋อถ้าน่าจะเป็นทางแอคหลักของมันดีครับดูมันดีครับ
ไอจีหรือได้
โอเคค่ะ
ครับ
ก่อนที่จะไปดีกว่าอ้อนแฟนๆที่ไทยก่อนว่าเดี๋ยวจะกลับมาแล้ว
ครับผม
อีก 10 วัน
พวกเราไปไม่นานนะครับอย่าลืมพวกเรานะครับพวกเราจะคิดถึงทุกคนทุกวันเลยนะครับผมสัญญานะ
ใช่ครับไป10 วันเดี๋ยวก็กลับมาหาแล้วนะครับผม
ครับ ครับ
ผม4 วันก็อย่าเพิ่งลืมหน้ากันนะครับเดี๋ยว
อืม
จะกลับเอา
เอาอะไรครับเตอร์
อะไรนี่ <laughs> เอาหน้าตาอันสดใสกลับมาแล้วครับ
อ่
<laughs>
ครับ10
า
วันก็พวกเราจะไปทำให้ทุกคนหายคิดถึงเลยพวกเราจะอัพ story ในทุกๆวันให้ทุกคนหายคิดถึงในทุกๆวันเลยครับ
คร
<laughs>
ับ
ได้ครับ
ผมก็จะมาวิ่งเล่นในทวิตเตอร์บ่อยๆนะครับผม
โอเคขอบคุณค่ะ
ค่ะโอเคค่ะ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณคร
ขอบคุณครั
บ
เอาไป
ับ
ขอบคุณครับ
ขัดกับ